สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines แหล่งรวมข้อมูลและเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากรัสเซีย รุ่นปรับปรุงปี 2026 นั่นคือ Tu-22M3 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและความสามารถในการปฏิบัติการซึ่งหลายคนยกให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ทรงพลังที่สุดในยุคปัจจุบัน Tu-22M3 เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลที่รัสเซียใช้งานมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น แต่รุ่นปี 2026 นี้ไม่ใช่แค่การซ่อมบำรุงหรือปรับเล็กน้อย แต่เป็นการปรับโฉมใหม่เกือบทั้งหมดเพื่อให้รองรับสงครามสมัยใหม่ เริ่มจากการออกแบบโครงสร้างลำตัวที่มีการใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและแข็งแรงขึ้น ลดน้ำหนักรวมของเครื่องทำให้บินได้ไกลขึ้นและบรรทุกอาวุธได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันยังช่วยลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ทำให้มีคุณสมบัติ stealth สูงขึ้น หนึ่งในจุดเด่นของรุ่นนี้คือเครื่องยนต์รุ่นใหม่ NK3202 ที่มีแรงขับมหาศาลและประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงดีขึ้น ช่วยให้ Tu-22M3 รุ่น 2026 สามารถทำความเร็วสูงสุดได้เกือบแมท 2 และบินได้ใกล้กว่า 8,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ การติดตั้งระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศก็ยังคงมีอยู่ เพื่อขยายระยะการปฏิบัติการได้แทบไม่จำกัด ด้านอาวุธรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาให้รองรับทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีความเร็วเหนือเสียงรุ่นล่าสุด เช่น KH-32 ที่มีระยะยิงกว่า 1,000 กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพที่มีการต่อต้านจากระบบป้องกันทางอากาศขั้นสูง นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และ GPS รวมถึงอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ได้ตามภารกิจที่ได้รับ สิ่งที่ทำให้ Tu-22M3 รุ่นปี 2026 แตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างมากคือระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ที่ล้ำสมัย เรดาร์รุ่นใหม่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายทั้งบนอากาศและภาคพื้นได้ในระยะไกล พร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม ลดโอกาสที่เครื่องจะถูกโจมตีอีกทั้งห้องนักบินยังติดตั้งจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบนำร่องแบบผสมผสานที่ใช้ทั้งดาวเทียมและระบบภายในทำให้การบินและโจมตีเป้าหมายมีความแม่นยำสูงสุด สำหรับประเทศไทยแม้ว่า Tu-22M3 จะเป็นเครื่องบินที่รัสเซียออกแบบเพื่อใช้ในกองทัพของตน แต่ข้อมูลด้านยุทธวิธีของเครื่องบินรุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจอย่างมาก เพราะหากมีโอกาสในการฝึกซ้อมหรือปฏิบัติการร่วมกัน การเข้าใจศักยภาพของเครื่องบินระดับนี้จะช่วยให้กองทัพไทยสามารถวางแผนป้องกันและปรับใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้เครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลอย่าง Tu-22M3 รุ่นใหม่ยังถูกออกแบบมาเพื่อรองรับปฏิบัติการทั้งทางทะเลและทางบก ซึ่งหมายความว่ามันสามารถโจมตีเรือรบขนาดใหญ่ได้จากระยะไกล หรือทำการโจมตีเชิงลึกในเขตศัตรูได้ โดยไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยง จุดนี้เองทำให้ประเทศที่มีพื้นที่ชายฝั่งยาวและทรัพยากรทางทะเลสำคัญอย่างประเทศไทยควรให้ความสนใจ การอัปเกรดด้านความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดที่น่าพูดถึง รุ่นนี้มีระบบเตือนภัยหลายชั้น รวมถึงระบบปล่อย flare และ chaff เพื่อต้านขีปนาวุธนำวิถี และยังมีระบบเอาตัวรอดของนักบินที่ทันสมัยขึ้น เก้าอี้ดีดตัวรุ่นใหม่สามารถทำงานได้แม้ในความสูงต่ำและความเร็วสูง ทำให้เพิ่มโอกาสรอดชีวิตของนักบินในสถานการณ์วิกฤต สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนให้ความสนใจคือความสามารถในการบรรทุกอาวุธได้ถึง 24 ตัน ซึ่งถือว่าเยอะมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดกลางอื่นๆทำให้สามารถเลือกติดตั้งอาวุธได้หลายประเภทพร้อมกัน เช่นขีปนาวุธต่อต้านเรือร่วมกับระเบิดนำวิถีเพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินในการบินเพียงครั้งเดียว อีกจุดที่รัสเซียให้ความสำคัญคือความสามารถในการบินต่ำด้วยความเร็วสูงเพื่อลดการถูกตรวจจับจากเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม Tu-22M3 รุ่นใหม่สามารถบินเลาะภูมิประเทศในระดับต่ำมากด้วยระบบควบคุมการบินอัตโนมัติทำให้มันสามารถเข้าโจมตีเป้าหมายได้อย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อพูดถึงภาพลักษณ์ Tu-22M3 รุ่นปี 2026 ก็มีการปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยขึ้น ปลายปีกและหางถูกปรับปรุงให้ลดแรงต้านและเพิ่มความมั่นคงในการบินความเร็วสูง การพ่นสีและลายพรางก็ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อลดการสะท้อนทั้งในคลื่นเรดาร์และในสายตา หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเริ่มจับตาการปรับปรุงครั้งนี้ เพราะมันอาจมีผลต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค หากเครื่องบินรุ่นนี้ถูกส่งไปประจำการในพื้นที่ต่างๆ จะสามารถสร้างแรงกดดันทางการทหารได้ทันที แม้ประเทศไทยจะไม่มีเครื่องบินรุ่นนี้ในประจำการ แต่การศึกษาขีดความสามารถของ Tu-22M3 รุ่นใหม่จะทำให้เราเข้าใจวิธีการรับมือและการป้องกันในกรณีที่ต้องเผชิญกับอาวุธระดับยุทธศาสตร์ นอกจากนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนาเทคโนโลยีการบินทางทหารของเราเอง ในแง่ของยุทธวิธี Tu-22M3 รุ่น 2026 สามารถปฏิบัติการได้ทั้งแบบเดี่ยวและเป็นฝูง ร่วมกับเครื่องบินขับไล่คุ้มกันและเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำให้ภารกิจโจมตีมีความยืดหยุ่นสูงมาก ทั้งการโจมตีเชิงรุกและการตอบโต้ทางยุทธศาสตร์ สุดท้ายนี้ Tu-22M3 รุ่นใหม่ปี 2026 ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ก้าวกระโดดของรัสเซีย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นสมรรถนะที่เหนือกว่าและความสามารถรอบด้านในการโจมตีในระยะไกล ไม่ว่าคุณจะมองมันในฐานะเครื่องมือป้องกันประเทศหรือเป็นภัยคุกคามที่ต้องเตรียมรับมือ Tu-22M3 รุ่นใหม่นี้ก็เป็นเครื่องบินที่ทุกประเทศควรจับตามอง สำหรับเพื่อนๆชาวไทยที่ติดตามช่อง Thai War Machines ผมหวังว่าข้อมูลวันนี้จะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ในยุคปัจจุบันมีความก้าวหน้าไปมากแค่ไหน และเราจะสามารถเรียนรู้เพื่อนำมาปรับใช้ในการพัฒนาศักยภาพกองทัพไทยของเราได้อย่างไร ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดเข้มข้นเกี่ยวกับอาวุธและเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ